โอ้โห คูณหกสิบมาอีกแล้วท่านผู้ชม บึ้มโอ้โห โคตรจืดโคตรจับ อีกร้อยยี่สิบบาทนะ super mega win ครับท่านผู้ชม โอ้โหเกินไปจะรัวไปไหนก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะล่าสุดมาแล้วแปดร้อย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดูนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมใหม่ของ พี จี นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ โอ้ทุนสองร้อยนะครับผมสามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะเกมนี้นะครับผม เป็นเกมแบบแนวแบบออกแบบช็อกโกแลตนะเออ ช็อกโกช็อกโก ทุนสองร้อยเล่น bet ต่ำก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะแต่ก่อนที่ไปเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ อุ้ยคูณร้อย มาน่าจะคูณหนักอยู่เกมนี้นะครับผมไปดูกันนะฮะ เอาตัว spin ไปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ อุ้ย คูณแปดสิบหรอ เอ้ย คนดู ไอ้ช่าคูณแปดสิบ สามร้อยยี่สิบบาทนะ super mega win เว้ย มาดิ มาอีกแล้วครับคูณสองนะ มีต่อเปล่าคนดู เบาๆไปสี่บาทนะครับผมชิว โอ้ยเปิดแบบว่า คูณแปดสิบมาอึ้งเลย นัดเดียวชาตินะครับผม ลุยอุ้ยคูณสี่สิบเฮ้ยเว้ย เฮ้ย เอาดี มาดิบึ้มโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมมันดู super mega win นะฮะหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ สุดเกิน ถ้า bet ห้าบาทนี่โอ้โหโอ้ย เฮ้ย คูณหกสิบมาอีกอุ้ยคูณยี่สิบอือเบอร์ร้อยแปดสิบบาทครับผม รัวจัดอะ คูณยี่สิบห้ามาอีกครับผมคนดูมาดิ โอเคครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไป โบบาจัดท่านผู้ชมรัวจัดเลยนะฮะหนึ่งร้อยบาทครับ super mega win นะฮะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรโหดโคตรไหลอ่ะ โอ้โหไหลนอกโคตรดีท่านผู้ชม ไหลแบบเบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์จัด สิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห คูณหกสิบมาอีกแล้วท่านผู้ชม บึ้มโอ้โห โคตรจืดโคตรจับ อีกร้อยยี่สิบบาทนะ super mega win ครับท่านผู้ชม โอ้โหเกินไปจะรัวไปไหนก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะล่าสุดมาแล้วแปดร้อย โอ้คูณหกสิบอีกแล้วคนดู ไม่อยากนึกสภาพเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวลองซื้อ free game ดูนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะเป็นไง bet หกเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบอุ้ยก็ไม่แพงนะ อุ้ยซื้อ free game ไม่แพงนะเกมเนี้ย ก็ปกติป่าวะ <laughs> bet ยี่สิบพันห้า ตังมีพันหนึ่งร้อยไปเจ็ดร้อยห้าสิบลองซื้อ free game ดูนะ มาครับมาครับ scatter เกมนี้สามตัวนะเข้า free game ได้สิบ free spin เลย let's go let's go baby อือหือ โอ้ย คูณแปดสิบมีอยู่ เฮ้ยฟรีในฟรีเฮ้ย เวอร์ เวอร์ไปแล้วนะครับผม เช็ดแค่ คูณสิบห้ามาดิ อู้อู้ อู้ โอ้ แล้วมันสุดยอดจริง โอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดนะครับผมท่านผู้ชมสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมท่านผู้ชม ลุย โอเค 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 เชลเชลโหดปีโมเยล โหดปีโมเยล อุ้ยแล้วคูณบวกกันด้วยโอ้โห สี่ร้อยสี่สิบสี่ครับตองสี่ mega win นะครับท่านผู้ชมนะฮะ มาเลย อุ้ยคูณยี่สิบห้า แต่ free game ไม่ค่อยแจกเหมือนแบบด้านนอกนะ คูณสี่สิบห้าเบาๆครับท่านผู้ชมนะฮะร้อยสามสิบห้านะ มาดิมาดิท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ็ดฟรีนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้รีวิวข่าวรักกันนะครับผมนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผม โบบาไปอีก สุดยอด แล้วยังไงครับท่านผู้ชม โอเคนะฮะก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ ทุนสองร้อยกำไร หนึ่งพัน นะฮะสำหรับเกมใหม่ พี จี นี่ครับผมนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไปแล้วก็ใครที่ให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ